จะมีแผนไปเชียงใหม่ไหมครับแค่มีครับเดี๋ยวแค่มีงานวันที่10ครับที่เซ็นทรัล เชียงใหม่มั้ง ราวๆนี้ครับ
ก็ไม่เช็ควันให้ชัวร์แล้วก็ไปบอกเขาแล้วเดี๋ยวก็ผิดแล้วไปเช็คเอา
เดี๋ยว ไม่เช็คแล้วไง วันที่10นี่
แม่มา
10นี้มีงานที่เชียงใหม่
ร้องเพลง ร้องเพลง
ไม่ร้องไม่ร้อง ไปพบปะ
เออ
ปาร์ตี้ น้องเข้มร้องเพลงคู่กับพี่มุก
แต่สัญญาแล้วนะว่าลดน้ำหนัก
สัญญาแล้ว
สัญญากับใครคะ
ไม่รู้เหมือนกันใครทำไม่รู้
สัญญากับใครคะ
สัญญาสัญญา
เราทำไหม
ทำครับ
รอบนี้ถ้าไม่ทำคือจะ
หนึ่งอาทิตย์ หนึ่งอาทิตย์ดูนะทุกคนไม่รู้เหมือนกัน
สัญญาว่า
สัญญาว่าผมจะลดน้ำหนักครับ
สัญญากับใคร
สัญญากับทุกคนครับ
แล้วถ้าทำไม่ได้
ก็ไม่เป็นไรนะสู้ต่อไป อ๋อ ถ้าทำต้องทำให้ได้ครับ
แม่ต้องถูก
ใช่
อะไรนะ
เขากดดัน
เขาบอกว่าเขาทำได้อยู่แล้ว
ให้แม่ดูเยอะๆใช่ไหม
ไม่ให้ดุ
ให้แม่ดูเยอะๆใช่ไหม
ไม่ให้ดุ
ทำไมอ่ะ
กดดัน
อยู่ปะ
ไม่รู้เหมือนกันอยู่ กำลังพิมพ์อยู่
หนูจะลองใส่พี่ มันใหญ่
มาบ่อยๆนะคะ
มุก
โอ้ยเป็นสิว
พี่มุก
ไม่น่ารักอ่ะ น่ารัก อยากได้สีดำ อยากได้ดำ
ฮะ
อยากได้สีดำไหมปะ
มันมีไหม
ไม่รู้
เอาไหมให้
ไม่เป็นไรเอาเลยค่ะ
คนละข้างพี่มุกหนูให้ข้างหนึ่ง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
มุกร้องเพลงให้ฟังหน่อยค่ะ
ปิดกั้นจินตนาการหนู
มันเหนื่อยขนาดนั้น ฮะ
ไม่เอาเขิน
เต้นนะเต้นเต้นอ่ะ
โอ้ย ไม่ได้แล้วใหญ่เลย ร้องก็ว่าหนักแล้วเต้นหนักไปอีก เต้นไม่ได้ถ้ามีคนดูอ่ะต้องเต้นคนเดียว ไม่งั้นแบบ energy ไม่ได้
สีพันวาแซ่บมาก
ขอบพระคุณค่ะ
แซ่บจริง ครับ อันนี้คืออะไรครับ
ใครเบบี้
Cry Baby มันคือตัวเดียวกัน
ใครเบบี้
Cry Baby ไม่ใช่ใคร
มันเป็นคอเก่าอะ
ใครเบบี้ไม่รู้นะ
น่ารักเนาะมันกลมๆ
ไหนไหน
หนูเอาไปห้อยกระเป๋านักเรียน
เดี๋ยวนี้ไม่ถ่ายละคร แล้วเหรอครับของเข้ม
เพิ่งปิดไปไงคะแต่ของเข้มยังอยู่
ใช่ของเข้มกำลังถ่ายครับ
ทำไมมันเงียบจังอะ
โทษทุกคนตั้งใจให้พี่กับเข้มไลฟ์อยู่
มันเงียบมาก
เงียบไหม
เงียบมาก
แล้วอยู่ไหมเนี่ยไม่อยู่แล้วเห็นปะ
น่าจะออกไปแล้ว
สวัสดีค่ะยังไม่มีค่ะละครคู่กันยังไม่
สวัสดีค่ะพี่
ยูโรเทพซ่า
เราแกะได้ไหมแม่เราแกะอันนี้ได้ไหม
ยูโรเทพซ่าเหรอคะ
ยูโร <coughs> ยูโรบอกว่ามันชวนมุกไปออก YouTube ใช่ไหมแล้วมุกก็หายไปเลย
คือมุกอยากถามว่า ทำไมไม่ทักไลน์
แล้วมันทักอะไรไป
มันทัก TikTok
อ้าวเหรอ
แล้ว ทำไมไม่ทักไลน์
เดี๋ยวนะ
ทักไลน์มาทักไลน์มาดูตรง ไม่คือเวลาเราอ่านข้างนอกอะเรา
มันมีอันนี้ เขาบอกว่ามุกหล่อเท่เข้มสวยหวาน <laughs> ไม่ใช่หรอก
นะเอาใหม่ดิ
ชอบน้องมุก
นะท่าใหม่นี้เมื่อกี้เนี่ย ทำท่าเมื่อกี้หน่อย
ทำไมครับ
ยังไม่มี
โอ้ยเกาหลังหน่อย ขึ้นขึ้นขึ้นอีกขึ้นอีกโอ้ยมุกอีกแล้วอ่ะเกาหน่อย
ละคร ละคร
ซ้ายซ้ายลงลงลง นั่นแหละนั่นแหละนั่นขยี้ไป
งงมากแม่ อีหยังวะ
โอ้
แล้วนี่เนี่ย จะกดไปแล้ว มีติงคู่จัดวันนี้เลยไหมเอาไหม
ทำไมอ่ะ
ร้องเพลงไง
ร้องเพลงผ่านไลฟ์ ลงทุนสุดๆ
แฝดหน้าเราเหมือนกันเหรอครับ เหมือนไหมหรือว่าเหมือนไหมไม่เหมือนเนาะ
แล้วพี่เอ๋เข้มเหมือนกันเหรอ
เหมือนไหมคะ
มิลินบอกไม่เหมือน
บางมุมเหมือนนะแต่ว่าบางมุมไม่เหมือน เอาชานมไหมพี่บุ๊ค อยากกินอะ
เอาดิ
หนูกินตอนนี้หนูจะนอนหลับไหมเนี่ย
เอาเหมือนเดิม
ฮะ
พี่เป็นกำลังเสิร์ฟ
ใช่
หลับเหรอ
แต่ว่าเมื่อกี้ไปเอ็มคอเทียแล้วหนูก็ไม่ได้ซื้อเพราะว่าหนูกลัวอ้วนแต่ว่าตอนนี้อยากกินแล้ว แม่
กินอะไร
อยากกินชานมเนาะ
ไม่กินหนีกินตอนนี้เลยนะ
นี่หนูเครียดแล้ว
ก็ถ้ากินตอนนี้อ้วน
มันจะไม่หลับอะสิครับ
กินนมไข่มุกได้ไหม
รู้สึกยังไง
นมไข่มุกยังพอไหวชานมไข่มุกไม่ได้นะ
จริง
คนข้างๆคืออยากเห็น
ไม่กินละ
ข้างไหน
ๆมิลินไง
ไม่ไหวแล้ว
ฉันไป
แบบมี
นานๆนะเธอ
สวัสดีครับมุกบอกเข้ม ลดน้ำหนักหน่อยโอ้โห
แรงมาก
อุ้ย
แรงมากเลยค่ะ
ใครมันมา
คุณที่มีคนพูดแทนไป
อุ้ยแม่
เฮ้ย เขาคุณคือใคร
ทำไมดูดีใจจัง
คุณได้คำชมจากพี่หนิงมณิตานะคะนั่งชมอยู่ข้างหลังนี้
ขอบคุณมากขอบคุณมาก
มีใครจะกินเป็นเพื่อนฉันไหม
เข้มลดน้ำหนักนะคะ
นี่รถ
ลดน้ำหนักนะคะ
โอเคครับ
สัญญานะคะ
สัญญาครับ
สัญญาแล้วนะคะทุกคน
สัญญาครับ
แล้วถ้าเขาไม่ลดอ่ะ
อี ก3 วันเข้มจะผอมลง
มาเขามีเวลาถึงวันไหน เขามีเวลาถึงวันไหน
วันที่3
โอเค
ทำได้เขาทำได้ไม่ค่ะ
มาภูเก็ตบ้างไหมคะ
ไปภูเก็ตกันไหมเข้ม
ไปครับ
ยังค่ะ
เราไปภูเก็ตกันไหม
ไปครับ
เออไปภูเก็ตเที่ยวกันดีกว่า
ใช่ใช่ ไปไปไป
ไม่ไป
ไปไป
หรือไปบ้านไอ้หมวย
ไม่ไปไปที่อื่นไปพัทยาเดียว
เออพัทยายังไงพัทยายังไง
ไปภูเก็ตไปภูเก็ต
ขอไปด้วยได้ไหม
ไปภูเก็ตก่อน
ได้
ไปภูเก็ตมาแล้วไปพัทยา ไอ้เข้ม
กับฉันไปนาน
พี่สูงเท่าไหร่ครับ
ๆนะเธอ
มาเที่ยวนครสวรรค์
ทำไม
ไม่รู้ถามพี่สูงเท่าไหร่
นครสวรรค์เหมือนเคยไป
พี่ยังสูงเท่าไหร่
พี่มันสูง187ครับ
พี่ยัง
เดี๋ยวหนูก็สูง
โอ้เดี๋ยวหนูก็สูง
153อ่ะ
หนูน่าสูงกว่าพี่มุกแล้วมั้งตอนเนี้ยใช่ไหม
หนูยังไม่ได้หยุด แรงนะ
เฮ้ย
ใช่ปะ
แรงนะ
พี่มุกสูงเท่าไหร่คะ
สูงกว่าไหมหรือว่า
พี่มุกเท่าไหร่อ่ะ
เอาใหม่ฉันสูงเท่าไหร่เอาใหม่
เท่าไหร่
170
นี่เรียนสูงเท่าไหร่นะ
153
153เข้มบอกนี่เรียนสูงกว่าหนู พี่แทบจะนั่งนิ่งๆ
<coughs> หนูต้องสงสารพี่เข้มค่ะ นี่เป็น หุย5,000แล้วมุก5,000แล้วเดี๋ยวเข้ามาดูไหม
เดี๋ยว
ว่ายังไง
5,000แล้วพี่หนึ่ง
5,500แล้ว
ดี เอาดอกไม้มาเยอะๆก่อน
ได้
ดอกไม้เยอะไม่พอไม่มีหรอก
Hi from
มันต้องมี challenge
อีกแล้วเอาอีกแล้วพอ
ดอกไม้ไม่เยอะดอกไม้
เฮ้ยจริงๆจริง
challenge ปุ๊บหายหมด
อ่ะมันไม่มันต้องมี challenge ว่าถ้าส่งอันนี้จะทำอันนี้ให้อะไรเงี้ย
เอาวิหว่าส่งดอกไม้ครบอ่ะพี่เข้มจะลดน้ำหนักให้แล้วถ้าพี่เข้มไม่ทำมันก็ให้ทุกคนลุมไปเลย
อ้าว
อ้าวทำไมล่ะ
แรงมากมัม
ทำไมอ่ะ
มัมมี่ยูโซซาเล
ไม่ได้เหรอ
ยูโซซาเลควีน
ได้ไหมเข้ม
ได้ ต้องส่งเท่าไหร่เอา เราก็ขอ
โอ้โหคนนี้โหดมากอ่ะเดี๋ยวนะขออ่านหน่อยดิ
10
อันไหนแล้ววะไปไหนแล้ววะ หายไปไหนแล้ววะ
ข้างบน
แต่ปัญหามันคือจบอ่ะ
เคยมาเที่ยวเกาะกระดาน ไม่เคยค่ะไม่หายไปไหนแล้วเมื่อกี้เห็นแวบๆมันไม่ใช่คอมเมนต์นี่มันชื่อนี่แค่
คือพี่ไม่คิดว่า
เข้มบอกลดมา2 ปีแล้ว
ได้
เฮ้ย
หนูหิวไหม
เดี๋ยวนะเหมือนเข้มเพิ่งอ้วนนะคะ
ฮะ
ไม่เขาบอกว่าเห็นเข้มพูดว่าจะลดมา2 ปีแล้วก็เลยบอกว่าเข้มเพิ่งอ้วน
ได้ เข้มต้องบักก่อนโอ้ยมุกอีกแล้วอ่ะเกาหน่อย
โอ้
ซ้ายซ้ายลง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  นั่นแหละนั่นแหละนั่นขยี้ไป
งงมากแม่ พี่ยังวะ
โอ้
เออนี่เนี่ย
มันทำไมอ่ะไม่
ที่คัน
เหนื่อยใจไหมมีพี่แบบเนี้ย
ฮะ
เหนื่อยใจไหมมีพี่แบบเนี้ย
เอาทำไมหนู เหนื่อยใจเหรอ
เหรอ ถามมุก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 ประโยคนี้มุกไม่ควรถามน้องนะลูก
ใคร ฮะ
ประโยคนี้มุกไม่ควรถามน้องมุกต้องหันมาถามหนิงมากกว่า
อ้าวเฮ้ย
เหนื่อยใจไหมแม่ที่มีลูกแบบนี้
พี่เที่ยวไปพี่เที่ยวไปมุกอะไรนะพี่มุกไปเที่ยวภูเก็ตมาสนุกไหมคะ
เดี๋ยวเดี๋ยว สนุกดีค่ะไปพักผ่อน
ร้อนไหม
ร้อนแต่ว่า ก็สบายอ่ะมันไม่ได้ร้อนแบบเราไม่ได้ไปยืนตรงนั้นเป็นชั่วโมงไงประมาณแบบ10 นาที15 นาทีก็กำลังดี
ไปเกาะอะไรครับอ๋อ4,000 วาเหรอ
ใช่ไปศรีพันวา
ไปกี่วันอ่ะ
สามวัน
ฮะ
ใช่สบายดีนะไปนอนแบบดูอากาศดูวิวของกินอร่อยมากเลยอ่ะโคตรอ้วนเลยกลับมาก็คือแบบน้ำหนักแน่นมาก
คุณไก่บัวสุวรรณ
เพราะมันล่มทุกครั้งที่เราคุยกัน
เอาไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแฟนไม่ได้รอจบสงกรานต์ก่อน
ใช่ไงก็
อ่า
ต้องรอให้จบสงกรานต์ไม่โปรเจกต์มัน
ต้องนั่นหลังจากนั้น
fan meet อันนี้อันนี้เนี่ยมันต้องเป็นอย่างเงี้ยนึกออกปะมันต้อง
อืม
plan แบบตืดตืดตืดให้มันมีทุก จนถึงสิ้นปีอะอยาก
อืม
เอาไหม
เอาไหมล่ะ
เท่าไหร่ก่อน
ส่งอะไรอ่ะมันต้องส่งอะไรปราสาทเหรอมา
ฮะ
เฮ้ยไม่ใช่
คืออะไร
ปราสาทคืออะไร
ภาษาคืออะไร
ปราสาทเหรอ
ไม่
ให้เขาให้
อะไรนะ ทะเลอ่ะ
ยู universe เหรอปราสาท
เอ้ย
universe
อืม
เธอเล่นของโหดอยู่นะ
มา
กิบนะ
ไม่เก็บ
กิบทำไง
ไม่เก็บไม่เก็บ เดทกันหนึ่งวัน
คุณไปเอา challenge เก่าได้ยังไง challenge นั้นมันจบไปแล้วค่ะ ครั้งนั้นครั้งนั้นแบบไม่ได้มันไม่ถึงเป้าใช่ปะ10,000ปะ
ใช่ใช่ใช่
ไม่ได้โอกาสมันมีครั้งเดียวนะคะ
ไม่ขีด
ฮะ
เดทกันหนึ่งวัน
เดทกับใคร
เดทกับมุกสองคนครับ
YouTube เอ้ยแดง
นุ่นถอดให้หน่อยนะ
มันพันเหรอมี
ไม่ถอด
ได้
คือจะถอดออกใช่ไหม
โอ้ย
พี่เที่ยวไปพี่เที่ยวไปมุกอะไรนะพี่มุกไปเที่ยวภูเก็ตมาสนุกไหมคะ
เดี๋ยวเดียว สนุกดีค่ะไปพักผ่อน
ร้อนไหม
ร้อนแต่ว่า ก็สบายอ่ะมันไม่ได้ร้อนแบบเราไม่ได้ไปยืนตรงนั้นเป็นชั่วโมงไงประมาณแบบ10 นาที15 นาทีก็กำลังดี
ไปเกาะอะไรครับอ๋อศรีพันวาเหรอ
ใช่ไปศรีพันวา
ไปกี่วันอ่ะ
สามวัน ใช่สบาย
คุณไก่บัวสุวรรณ ท่านซีอีโอไปไหนยังไม่มาเหรอ
คุณค่ะ
อย่างแหละ
พูดมาเลยอยากอ๋อเขาเติมกันมาหมดแล้วเห็นไหม
อยากกินสมูทตี้อะ
อ๋อเหมือนกันสั่งมาพี่มุกเอาปะเดี๋ยวสั่งให้
เอาไหมโยเกิร์ตสมูทตี้ ไหม
มามี
โยเกิร์ตสมูทตี้
พี่ให้มาไหมหนูจะสั่ง
พี่เอาสมูทตี้ไม่เอากล้วยพี่ไม่ชอบ
ไม่ ไม่รู้ครับมันอร่อยเหรอ
เอาร้อนเลยอ่ะ พี่มุกกดไหม
ร้านที่พี่ชอบกินมันอยู่ทองหล่อไกลไปเปล่า
มันชื่ออะไร
เดือนหน้ามี เนี่ย <coughs> เดือนหน้ามีงานคู่ไหม
เฟรช
มีนะ <coughs> มีน่าจะเดือนไหนไม่รู้
หนู search ไปว่า สมูทตี้โยเกิร์ตสมูทตี้
โยเกิร์ตสมูทตี้
ขอบคุณค่ะ ที่เรา challenge อะไรเนี่ยตอนเนี้ยงง
ไม่รู้ แซ่บมากพี่มุกฉ่ำมาก ภูเก็ต
ขอบคุณค่ะ ได้แค่นี้แหละชีวิตหนูอะมีแค่นั้นแหละไม่เหลืออะไรเลย
หนูอ่านภาษาไทยได้แล้ว
อ่านได้ไหม
ไปถ่ายแอบ ไปถ่ายแอบแดะ
เดอะ
อ่านภาษาไทยไม่เป็นละ ต้องกลับไปเรียนไทยค่ะ
นี่ลินน่ารักค่ะ
ขอบคุณค่ะ เสียงไปนะ
น้องนิดน่ะก็
เสียงไปหนูเสียงหาย
หน้าพี่อาจจะดูง่วงแหละมันเป็นเรื่องปกติ
หนูนี่แหละตาดำมากเลยพี่เข้มเถอะ
พี่แค่สนุกนะ
ไม่เอาเล่นไม่เป็น
นิดหน่อยนะ
ขนาดกดไลค์ครั้งหนึ่งกว่าฉันจะกดได้ยังเป็นชาติคิดว่า PK จะอีกกี่ชาติ
PK แป๊บเดียวเขาแข่งกัน3
ไม่เอา
นาที
ไม่เอา
เอาหน่อยนะ
ไม่เอา แกเล่นไปเลย
แล้วจะไปไหน
พี่โมกับพี่เข้มเล่นดิ
ไม่เอาเล่นไม่เป็นเดี๋ยวยืนดูเดี๋ยวนั่งดู
เป็นจริงก็แค่คุยกับเขาอะไรอย่างเงี้ยมันเหมือนแบบคุยกับเพื่อน
โอ้ยนี่ขนาดอยู่กับเพื่อนยังไม่ได้คุยเลย
ก็คุยปกติ
คำนวณพี่โม
เหมือนอันเนี้ยกามิ
อยู่
เดี๋ยวนะเราจะมา
นกับพี่แน็กชาเลีย
Hope you อะไรนะ
เคยดูบ้าง ฟีดกันอ่ะ
Thank you how old น้องนิลิน
สนุกสนุก สนุก
มีคนบอกว่าพี่เข้มง่วงใช่ไหม
ไม่กล้าคุย
ก็ไม่ได้คุยอะไรเราเขาก็จะเราก็เล่นของเราไปเขาก็อันนี้ของเขาเขาก็แข่งกัน
ไม่ใช่ฉันแค่เป็นคนเขินอยู่แล้วเธอก็รู้
ไม่ต้องเขินเขินไหม
แกเคยเห็นฉันทำอะไรอย่างนี้หรอ
ก็นี่ไงลองทำดูไง
ไม่เอา
ฮัลโหลมาเลเซียค่ะ
ก็นี่ไงเล่นกับน้องไง
คนเยอะมากค่ะ
น้องพูดเก่งเธอก็เล่นกับน้องฉันจะ
แต่อันนี้มันของเธอเธอก็
ลิลินยิ่งโตยิ่งสวยขอบคุณค่ะ
เธอเล่น
โอเค yeah I'll say go girl thank you
มันเชิญเขาได้มั้ง
คนเยอะไม่ต้องเถียงกันเขาบอก
ไม่ได้ไปไหนหนูอยู่ข้างๆเฉย
แฟนกัน100% Don't fight guys thank you yeah I told them
นี่ ตอบเขาไปซีว่าเป็นแฟนกันป่ะ
ๆ No
เขาบอกว่า date please นิลินน่ารักข้อบคุณค่ะ
โอ บอกไปแล้วว่าเป็นพี่น้องกัน
น้องนิลินทำไมพูดภาษาอังกฤษอะไรนะ เขาพูดอะไรนะ หายไปแล้วอะ พูดภาษาอังกฤษเก่งจังขอบคุณนะคะ
ดีป่ะ
ตัวนี้แม่งน่า
น้องมุกไปไหนพี่มุกอยู่นี่
เฉยๆใช่ไหม
ยังอยู่ไม่ได้ไปไหนเราไม่ได้ทะเลาะกันเรายังอยู่ ฉันบอกแล้วไงว่าฉันไม่ได้ไปไหนเธอจะทำอะไรก็ทำ
เดี๋ยวนะขออนุญาตนะคะขอสองคนนี้ไปคุยงานก่อนไม่งั้นคุณจะไม่ได้เห็นงานดีๆช่วงสงกรานต์
เดี๋ยวเราจะได้เห็นอะไรดีๆนะอันนี้เสีย
นะขออนุญาตนะเพราะว่าปณิตานั่งรอสองคนนี้เล่นมาชั่วโมงหนึ่งแล้วค่ะ
ใช่เดี๋ยว
อืม
ทำงานนะคะ
ครับ
นะจะให้ดูกลางไลฟ์ไหม
อีก 5 ปีเห็นงานดีๆ
ก็ โอ้โห
ไก่ไป
ให้ดูไหมสามตัวเนี่ย
เดี๋ยวเราแยกย้ายนะแยกย้าย
สามตัวหนูเกี่ยวเหรอ
ทั้งหมดเนี่ยเล่นกันอยู่
แยกย้าย
อ้าว
เนี่ย
แล้วเจอกันนะครับ
แยกย้ายแยกย้ายแยกย้าย
เราแยกย้ายไปคุยงาน 3,500พอไหมมีเงินใช้ไหม
ไปเถอะเดี๋ยวจะโดนที
เดี๋ยว
บ๊ายบายนะครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณด้วย